เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
Here we go.
ใหญ่หมูฝ่ายแดงครับ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับฟังเอานะครับ
คู่ต่อไปครับ standby เลยนะครับช่างยูสามครับเจอกับผู้ใหญ่หมูสองนะครับ
ผมอยู่ที่วัดองครักษ์นะฮะวัดองครักษ์นะครับ
คู่ต่อไปครับ
บางปลาม้าครับ
สตาร์ทเครื่องแล้
FC มาร์ทแน
ว่
FC มาร์ทครับ
นู่นไปเข้าวัดเลยข้างในเลยไป
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
นะครับติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วนะครับติดแล้ว
เอาแล้วนะครับ
ดูซิว่าผู้ใหญ่หมูกับเถ้าแก่น้อย ใครชนะนะครับ
เอาแล้วนะครับเครื่องสตาร์ทแล้วครับคุณผู้ชมครับ สับออกมาแล้วครับสับออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับออกมาแล้วครับ โดดมาแล้วครับโดดมาแล้วอืดอืด โอ้สูสีครับสูสีครับว้าวว้าวว้าวแดงเข้าไปครับแดงเข้าไป
ผู้ใหญ่หมูนะครับผู้ใหญ่หมูเข้านะครับโอ้ยเจ้าถิ่นนะครับผู้ใหญ่หมูนะครับ
ผู้ใหญ่หมู ผู้ใหญ่หมูเข้าไปครับแดงครับผู้ใหญ่หมูเข้าไปครับ
เอาคู่ไปครับช่างยูสามครับเจอผู้ใหญ่หมูสองครับไปเลยครับช่างยูสามอยู่ฝ่ายแดงครับ ผู้ใหญ่หมูสองครับอยู่ฝ่ายแดงครับ
โอเคนะฮะ
ช่างยูสามครับอยู่แดง
ผู้ใหญ่หมูเข้าไปครับผู้ใหญ่หมูเข้าไปฮะคุณผู้ชมครับ
เจอผู้ใหญ่หมู ไปแล้วครับไปแล้ว อาการเจอไป
ใครเชียร์นะครับ ช่างยูนครับช่างยูน
ใครที่ตังมาเล่นเรือนะครับมากู้ได้นะครับ อ้าว คู่ต่อไปนะครับผู้ใหญ่ยุง ช่างยูสามครับ อยู่ฝ่ายแดงเจอกับผู้ใหญ่หมูสองครับอยู่ฝ่ายน้ำเงินครับ
ช่างยูนนะฮะกับผู้ใหญ่หมูครับ คู่ต่อไปฮะ
ห้านะครับ ไปแล้วครับไปเลยเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำกันก่อนนะครับ
เอาแล้วนะครับสตาร์ทแล้วนะครับตอนนี้นะฮะสตาร์ทแล้วนะครับ อันนี้เป็นหนุ่มหล่อแห่งสายน้ำครับหนุ่มหล่อแห่งสายน้ำครับใช้ได้เลยนะฮะ ทรงดีครับน้องคนนี้ทรงดีครับ FC ช่างยูนนะ สู้ครับพี่เก๋ไก่ครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับนกฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
หารายการดีๆมาให้ชมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับอันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจฮะ
ห้าคู่ที่ห้านะครับ standby นะครับเถ้าแก่น้อยครับเจอสามต่อครับคู่ที่หกครับ standby ด้วยครับ
ช่างยูนกับผู้ใหญ่หมูนะครับคู่นี้
นะครับวันนี้เราคงจะแข่งกันแค่2รุ่นการแข่งขันนะครับเพราะเรือรุ่นอื่นไม่มีนะ วันที่25 ตุลานะครับเตรียมพร้อมมาได้เลยนะครับ5รุ่นการแข่งขัน เหมือนเดิมนะครับ ถือว่า ช่วยกันทำบุญ หาเงินเข้าวัดนะครับ
วันนี้เราจะได้ชมกัน2รุ่นนะครับเราจะได้ชมกัน2รุ่นนะครับคุณผู้ชม
อ้าวกำลังเทียบทุนเลยนะครับ
เอาแล้วนะครับ
ระหว่าง ช่างยู3ครับเจอกับผู้ใหญ่หมูนะครับ
ช่างยูนกับผู้ใหญ่หมูครับ
ช่างยูอยู่แดงนะครับผู้ใหญ่หมูนะครับอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ช่างยูนกับผู้ใหญ่หมูนะครับตอนนี้เทียบท่าเรียบร้อยแล้วครับ
อดใจรออีกสักครู่นะครับ
มาดูนะฮะไทย FC ช่างยูนนะฮะ
ทางการแสงขอนะครับ
กับผู้ใหญ่หมูครับ เอกลักษณ์ขอบคุณมากครับ
เอาแล้
นี่ FCDJ ครับ
ว สตาร์ทเครื่อง
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชม เครื่องกำลังจะสตาร์ทนะครับเครื่องกำลังจะสตาร์ทนะครับ มาดูกันนะครับต้นสนามนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ดูการออกตัวนะฮะมาดูการออกตัวนะครับ นะถือว่าเป็นเรืออีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ
เอาสตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทหลายรอบแล้วครับยังสตาร์ทไม่ติด
คอลาแล้วไอ้คนกระตุก หมดอายุครับระหว่างช่างยู3ครับอยู่ฝ่ายแดง เดี๋ยวหมูฝ่ายน้ำเงินนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ
เอาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เสียงเครื่องดังกระหึ่มแล้วนะครับตอนนี้
ติดเครื่องแล้วนะครับ อดใจรออีกสักครู่นะครับ ดูว่าแดงหรือน้ำเงินจะเป็นฝ่ายเข้าไปครับ
เสียงเครื่องดังกระหึ่มแล้วนะฮะ ช่างยูนกับผู้ใหญ่หมูครับ
ติดแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับน้ำบานมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ สูสีมากครับสูสีมากครับโดดมาแล้วครับโดดมาแล้ว เอิบเอิบเอิบสูสีมากครับโอ้โหโอ้โหสูสีมากครับเฮ้ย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 โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ย
คู่นี้ดูยากเลยนะ
โอ้โห อะไรกัน อะไรกันครับคุณผู้ชม